ถึงไง เอาเสื้อผ้าโจ้ใส่ตะปื้นหีบเลย โจ้ใส่ก๋างๆ นะ
เดี๋ยวไปเอารถก่อนเด้อ เดี๋ยวไปเอารถก่อน เดี๋ยวกลับมา
เอากองไว้ดีก่อนครับ เดี๋ยวก่อนให้เขาขึ้นไป ฮ้อน
มันฮ้อน
เบียร์ ตะกี้เมียเปิ้นบอกว่า สตางค์เดี๋ยวเขาจะหื้อเข้าไปเคลียร์เลย แต่ที่นี่เดี๋ยวหื้อลูกเปิ้นเนี่ยก็ได้ มือผมจะไปเหี่ยวเนี่ยได้ก็ กองปุ้นมันกรีดอะ เดี๋ยวคนเปิ้นเข้าไปปุ้นนักแหม
เจ้า เจ้า
ตะกี้เปิ้นจะจ่ายผมเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวก่อนก็ได้ เพราะคนมันนัก
เดี๋ยว
ก็ว่าเป๋นก๋านมากำนึ่งเด้อ
เจ้า เจ้า
เปิ้นเตรียมไว้หั้นละ เปิ้นบอกผมเกี้ย
เดี๋ยวจะได้จะตักหาก็ได้ เข้ามาอยู่นี่
ผมอยู่เนี่ยเหรอ
โอเค เจ้า เจ้า อันเข้าไปบ้านแล้วจะแป๋งนั่นเห็นปะ
แป๋งควักเนี่ย แป๋งเหมือนเดิม มื้อนึ่งศาลาเปิ้นแล้วนี่แล้ว เดี๋ยวจะให้เขาไปดัง
เจ้า
รถติดลม <laughs> ตางมันมื่น รถตู้ติดลมไปจ่วยเปิ้นยู้ขึ้นหน่อยนึ่ง รถตู้ปลัดก่อนนะ รถตู้กันนะ
ไปอย่างนี้
ศพผู้ช่วยมานิตณลำปางครับ บ้านกลางตำบล ทุ่งฝายครับผม โอเคครับ เป็นไปตามทฤษฎีครับ ศพตกอยู่บนกองหลัวเป็นตีเรียบร้อยครับ ฐานปราสาทเสาปราสาทสีแฉงก็ยังอยู่ หลายคนก็ถามมาว่าเอ๊ะอิหยังศาลามาเอาศพวางไว้บนหลัวอิหยังเอาหีบกับศพวางอยู่บนฐานปราสาทเลย ก็ อยู่ที่ ดุลพินิจ ของศาลาแต่ละโฮงเนาะเปิ้นยะโค้งยะปราสาทเปิ้นมั่นใจในโครงสร้างของเปิ้นว่ามีความแข็งแรง เปิ้นก็เอาไว้ได้เนาะใครมั่นใจก็เอาวางไว้แต่สำหรับผมก็ จะ